B's Cup coffee ร้านกาแฟที่จังหวัดสุรินทร์เขาชงกันใหม่ๆหอมหอม
ครับชงสดเลย
อเมริกาโน่คั่วกลางหวานน้อย ชาไทยหวานน้อย
อันนี้เป็นเอสเปรสโซ่เย็นครับผม
คาราเมล
คาปูชิโน่เย็น
คาปูชิโน่เย็น milk milk ช็อกโกแลต
โกโก้หนึ่งชิ้นเนาะ
orange orange มัทฉะ
เจ็ดโมงครึ่งถึงห้าโมง
เปิดทุกวันใช่ไหมคะ ร้านกาแฟ Be Happy Just Coffee ต้องมาชิมนะคะ อร่อยค่ะ ขายดีเป็นเมนูอะไรคะ
อ่าก็จะเป็นอเมริกาโน่คั่วกลางของที่ร้านครับ
อ๋ออเมริกาโน่
ถ้าเป็นกาแฟนมก็จะเป็นลาเต้กับเอสเปรสโซ่เย็นก็จะมีความหวานแล้วก็อมเปรี้ยวเล็กน้อย fruity ผลไม้ครับ
เบเกอรี่ก็จะมีคุกกี้บราวนี่สามห้าบาทเองนะคะ
แยกน้ำกับน้ำแข็งนะครับ
เป็นช็อกโกแลต
มันจะเป็นน้ำแข็งกาแฟช็อกโกแลตหน้านิ่มครับช็อกโกแลตนามะสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ
เป็นช็อกโกแลต
ใช่ครับข้างบนนี้เป็นกาแฟสกัดเย็นครับ เป็น cold brew สูตรของที่ร้านนะครับ
อ๋อ ทำสำเร็จเลย เอาไปใส่น้ำแข็งอย่างเดียวได้เลย
อ่าใช่ครับ ใช่ครับผมสกัดเย็นบ่มเอง
ค่ะ B Cup Coffee อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ อร่อย
รสชาติอร่อยแน่นอน
<laughs>